สืบต่อเจตนารมณ์ สารระดมความคิด มุ่งพัฒนาบัณฑิตสู่ชีวิตการเป็นครู สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐวิภาธนาวัน ชื่อเล่นจิวจิว นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ผู้ลงสมัครนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์หมายเลข1ค่ะ ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่พยายาม ถ้าหากดิฉันได้รับตำแหน่งนะคะ ดิฉันจะสืบต่อเจตนารมณ์ของรุ่นพี่ที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การวางแผน และนอกจากนี้ ดิฉันจะสารระดมความคิดในการทำงาน เพื่อช่วยให้งานออกมาได้สำเร็จลุล่วง และนอกจากนี้ดิฉันจะช่วยพัฒนากิจกรรมต่างๆ ในคณะให้มีความน่าสนใจ และสอดคล้องกับอาชีพครู เพื่อให้นักศึกษาคณะครุศาสตร์ของเรา จบไปเป็นบัณฑิตอย่างมีคุณภาพค่ะ เพราะครุศาสตร์คือบ้านของเรา ขอบคุณค่ะ
สร้างสรรค์ผลงาน ดำเนินการกิจกรรม พร้อมเป็นผู้นำที่ทันสมัย สวัสดีครับ บอสธัญญาหมวดจันทร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ผู้ลงสมัครนายกสโมสรนักศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หมายเลข1ครับ การทำงานในองค์กรทุกองค์กรล้วนมีปัญหาและอุปสรรคเสมอ การทำงานในสโมสรนักศึกษาเช่นเดียวกัน ล้วนมีปัญหาและอุปสรรคในการทำงาน ผมคิดว่าถ้าผมได้เป็นนายกสโมสรนักศึกษา ผมจะพัฒนาและปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พร้อมรับฟังและแก้ไขปัญหาของนักศึกษา สุดท้ายนี้ ขอฝากเชิญชวนพี่น้องๆนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้นำนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 เมษายนนี้ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
สานต่องานเก่าสร้างสรรค์งานใหม่ มุ่งมั่นและตั้งใจในกิจกรรม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชวิสาฉิมพี นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาการท่องเที่ยว ผู้ลงสมัครนายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ หมายเลข1ค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ เพื่อมุ่งเน้นพัฒนากิจกรรมนักศึกษาในคณะวิทยาการจัดการ และเราก็จะให้นักศึกษาในคณะวิทยาการจัดการทุกคนนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะในการจัดกิจกรรมแต่ละกิจกรรมของคณะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากขวัญได้เป็นนายกสโมสร ขวัญเชื่อว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์ในคณะวิทยาการจัดการ จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในแต่ละกิจกรรมได้ค่ะ อย่าลืมหมายเลข1ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ พัฒนากิจกรรมเก่า เพื่อคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณใจอดทน นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาเคมี ผู้ลงสมัครเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเบอร์1ครับ สำหรับผมนะครับ หลังจากที่ได้อยู่จุดนี้มาแล้ว 1 ปี จึงได้เห็นปัญหาในหลาย ๆ ด้านของคณะ ทั้งกิจกรรมที่ได้ทำการจัดขึ้นแล้ว และกิจกรรมที่ยังไม่ได้ทำการจัดขึ้น เนื่องจากปัญหาสถานการณ์ในปัจจุบัน ถ้าผมได้อยู่จุดนี้อีกหนึ่งครั้ง ผมคิดว่าผมสามารถสร้างสรรค์กิจกรรมให้สำเร็จลุล่วงได้ทุกกิจกรรมครับ สุดท้ายนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวเพจไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนวพัฒน์เพิ่มเพียรศิลป์เยีย วิทยาลัยการดนตรี สาขาดนตรีตะวันตกศึกษาค่ะ เป็นผู้ลงสมัครนายกสโมสรนักศึกษาวิทยาลัยการดนตรีหมายเลข1นโยบายของเยีย เยียอยากให้นักศึกษาวิทยาลัยการดนตรีของเรามีพื้นที่ในการจัดแสดงความสามารถมากขึ้นค่ะ เพราะเยียเชื่อว่าเพื่อนๆของเรามีความสามารถค่ะ และถ้ามีพื้นที่ให้แสดงความสามารถมากขึ้น เพื่อนๆของเราก็จะพัฒนาศักยภาพได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนเพื่อนๆวิทยาลัยการดนตรีมาเลือกตั้งกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
คิดอย่างผู้นำ ลงมือทำอย่างมืออาชีพ มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ชาววิศวะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวรัตนนาคนรังสียา เบส สาขาวิชา การจัดการวิศวกรรมการผลิตและโลจิสติกส์ ผู้ลงสมัครนายก สโมสรคณะ วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม หมายเลข1ประจำปีการศึกษา 2564 ทุกคนล้วนมีปัญหา หากไม่แก้ปัญหา ปัญหาจะไม่หมดไป จากการที่ดิฉันได้เป็นอุปนายกสโมสร มาเป็นเวลา 1 ปี ดิฉันได้เล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรม การแต่งกาย ดิฉันได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงอยากจะแก้ไข ดังนั้น ปัญหานี้จะหมดไปถ้าทุกคนร่วมมือกันช่วยแก้ปัญหา สุดท้ายนี้หากเบสได้เป็นนายก เบสเชื่อว่าคณะวิศวกรรมของเรามีดีไม่แพ้ใครค่ะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ เชียร์เบสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ